หมอครับหมอ หมอหมอหมอช่วยพวกผมด้วย เออมึงทำใจดีๆนะเพื่อนมึงทำใจดีๆไว้ หมอหมอช่วยเพื่อนผมด้วย
อ้าวคุณคะคุณคะ
อ่าเอออะไรรีบช่วยเพื่อนผมก่อนเพื่อนผมจะตายแล้วเนี่ยมาเร็ว โอ้ยเร็วมึงรีบเข้าไปดิเพื่อน
โอ้ยสัตว์เอ้ยแผลกูจะฉีกของมึงนี่ไป ที่ก็ตั้งเยอะแยะ
ขอโทษขอโทษขอโทษมึงทำใจดีๆไว้เพื่อนมึงมึงนอนก่อนเพื่อนมึงนอนก่อน
กูว่าเตียงมันแปลกๆ
เออมึงไม่ต้องถามเพื่อนมึงจะตายอยู่แล้วเนี่ยนอนลูก นอนไป เออ มึงทำใจดีๆนะเพื่อนมึงต้องเข้มแข็งนะเพื่อนพ่อกับแม่มึงอยู่นะเพื่อนมึงทำใจดีไว้นะ
มันมากเลย
คุณไข้คะ
รีบไปตามหมอมาเร็วเพื่อนผมจะตายอยู่แล้วเนี่ยพูดอะไรนักหนาเนี่ยทำไมไม่รีบตามหมอทีรีบตามหมอดิ
เออแต่
เฮ้ยเดี๋ยวก็โอ้โหยังไม่ไปตามหมออีกเดี๋ยวก็ตามไปสักทีแล้วเนี่ยยิ่งเก่งด้วยกับผู้หญิงเนี่ยเข้มแข็ง เข้มแข็งไว้ เข้มแข็งไว้นะเข้มแข็งไว้นะเพื่อน อะไร หมอ หมอครับหมอช่วยพวกผมด้วย
เฮ้ยไปทำอะไรกันมาเนี่ย
คือพวกผมไปมีเรื่องกันมาครับหมอ
อ่ะแล้วไงต่อ
ตอนนั้นอ่ะผมถูกแก๊งแหวกพงหญ้าหมาม้ามองอยู่
แกแก๊งอะไรนะ
แหวกพงหญ้าหมาม้ามองอยู่ คือตอนนั้นอ่ะพวกผมอยู่ร้านประจัน
เอ้านี่รู้จักป้าจันด้วยเหรอ
ใช่ครับสนิทกันเลย
ผมสั้นๆอะนะ
อืมผมยาว
อ๋อที่มีไฟที่ปากอะนะ
อืมที่แก้ม
เฮ้ยเดี๋ยวผัวชื่อลุงหมายใช่ปะ
อืมผัวชื่อลุงป้อม
หมอ ถามเลยนักหนาเนี่ยสมัยก่อนอ่ะผมไม่ธรรมดานะเว้ยชายย่ำเนี่ยปั่นตัวเปิด
ทุยเปิดเฮียอะไรวิ่งก่อนตลอด
พูดแล้วจะหาว่าคุย
มันคุยนะหมอ
เฮ้ยโมนี่หว่า
วันนั้นเว้ยหมอหนึ่งต่อยี่สิบ
เฮ้ย
ผมคนเดียวมันเดินเข้ามาเลยผมต่อยร่วงหมดอะหมอแต่อีกสิบเก้าคนกระทืบผมยับนอน ไอ ซี ยู ไปสามวัน
ทุยมึงพูดทำเหี้ยอะไร
เต็มๆเลย
คือหมออย่าไปฟังมันเลยหมอผมจะเล่าให้ฟังคือเมื่อกี้ผมนั่งอยู่กับเพื่อนอยู่ดีๆผมเห็นชายสิบคนยืนล้อมพวกผมเว้ยหมอเลือดเนี่ยเต็มไม้เต็มมือพวกมันเลยเต็มปากผมด้วย
เฮ้ยพวกมันลุมต่อยเองเหรอวะ
นั่งกินหอยแครงกัน
โอ้ยหวานเลยดิลวกไม่สุกด้วยโอ้ไอ้สัตว์
ยังไม่จบพ่อหมอแต่จังหวะนั้นอ่ะผมดันทำน้ำจิ้มหอยอ่ะกระเด็นไปใส่เสื้อมัน
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจังหวะนั้นมันหัวร้อนเอามีดแทงเพื่อนเอง
เปล่าครับมันมองไม่เห็น
โหเราทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมกลัวมันขาดตอนหลังจากนั้นน่ะพวกมันหันหน้ามากันทั้งโต๊ะแล้วก็ตะโกนว่าๆป้าครับเอาหอยแครงเพิ่มสองจาน
จังหวะนี้แหละมีเรื่องกันแน่ ทุยมึงเล่าแบบเนื้อๆสิ
ไอเนี่ยมันลุกขึ้นยืนจะไปตักน้ำแต่เผอิญมันดันสะดุดขาตัวเองล้มไปโดนมีดของลูกประจันที่กำลังหั่นหมูอยู่
ไอสัตว์เรามาซะยาวเลยนะ
หมอครับแล้วสรุปจะช่วยเพื่อนผมได้ยังฮะ
ช่วยเชื่ออะไรล่ะผมเป็นแค่บุรุษพยาบาลมาเตรียมของให้หมอเฉย
โถ่ไอ้ควายเพื่อนกูจะตายอยู่แล้วเนี่ยรีบไปตามหมอแล้วเดี๋ยวคนต่อไปที่เลือดจะออกเนี่ยคือมึงไหม
ผมจะสะดุดล้มไปทิ่มเข็มฉีดยาตัวเองเหรอครับ
ไอสัตว์มันตีกูเหรอทีมั้ง
แต่ผมจะบอกว่าที่
นี่มึงยังจะพูดอีกเหรอไปเร็วๆรีบไปตามหมอ
เออโอเคครับ
หลบหลบหลบหน่อยค่ะหมอกำลังมาค่ะหลบหน่อยค่ะหลบหน่อยค่ะ
โอ้ย คุณจะไปทำไมเนี่ย
เออขอโทษค่ะหมอ
หมอจะมาหรือเพื่อน
โอ้ยปวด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 
ขอโทษค่ะคุณหมอ
หมอครับหมอหมอช่วยเพื่อนผมด้วยฮะ
ไอ้นี่หมาอะไรเนี่ย
เออมันไม่ใช่หมาค่ะหมอคือคน
เอาเอาคนเหรอเออ
จะคุยอีกนานไหมเพื่อนผมเลือดจะหมดตัวอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อครับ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 
หมอเร็วดิ
โอ้ยครับครับ เอาเอาแล้วนี่คนไข้เป็นเป็นอะไรมาเนี่ย
มันเป็นเพื่อนผมครับหมอ
ไม่ใช่หมอนะคนไข้เป็นอะไร
ก็มันเป็นเพื่อนผมไง
โอ้ย หมอว่าคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าหมอถามว่าคนไข้เป็นอะไร
คือมันอะเป็นเพื่อนผมหมอ
หมอไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหมอแค่อยากรู้ว่าคนไข้เป็นอะไร
ก็มันเป็นเพื่อนผมไงหมอพ่อมันชื่อลุงสมแม่มันชื่อป้าศรีมันอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาซิมอาซออาเฮียอากูลุงแป้นป้าซอหนูนิดหนูหน่อยหนูอิดหนูแอดตาแป้นมือปืนตะปืดมือมีดน้าชัยน้าเจิดน้าจิ๊บลุงจุกป้าพัดป้าพุ่มยายเพชรน้าแพนยายพุ่มตาชุ่มยายพวงน้าห่วงยายไหน้าชัยยายฟอนน้าพัดยายซิมไอเด็กเล็กๆมันก็มีนะไอ้นะไอโก้ไอโล้นไอเปียไอดำไอเตี้ยไอแดงแล้วก็ไอเขียวไอขาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมไทโยโหฮิว
เฮ้ยหมอว่าคุณเข้าใจอะไรผิดแล้วหมอไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
แล้วหมอหมายความว่าไง
หมอถามว่าเพื่อนคุณเนี่ยเป็นอะไรมา
เอาไอหมอนี่มึงกวนละก็หมอถามว่าอะไร
หมอบอกว่าคนไข้อ่ะเป็นอะไรมา
ก็เป็นเพื่อนผมยังไง
หมอถามว่าคนไข้อ่ะเป็นอะไร
เฮ้ยจะเถียงกันอีกนานไหมคนไข้เลือดจะหมดตัวอยู่แล้วค่ะ
อ๋อครับงั้นคุณพยาบาลเอาหูฟังให้ผมหน่อยครับ
อ่ะนี่ค่ะคุณหมอ
ผมครับ มาเดี๋ยวหมอขอตรวจหัวใจหน่อยนะฮะ
เพื่อนผมจะตายไหมเนี่ย
ฮะหัวใจคุณก็ได้ปกติดีนี่
หมอครับ
นี่แป๊บนึง
หมอครับ
อะไรอีกหมอกำลังฟังเสียงหัวใจอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งยุ่งดิ
หมอ
เอ๊ะอะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวหมอก็ไล่คุณออกอยู่ข้างนอกเลย
โอ้โหบี้แล้วผมเสียวหมดแล้วเนี่ยผมจะบอกว่านี่มันนมผม
แล้วคุณจะมายืนอยู่ใกล้ทำไมล่ะ ไป อ่ะคุณพยาบาลเดี๋ยวผมขอไฟฉายหน่อย
โอเคนี่ค่ะ
อ๋อของครับผม มาโอ้ย โอ้ยแม่ง มาเดี๋ยวผมขอตัวหน่อย
ไม่ใช่หมอเพื่อนผม
เอาขอโทษเอาขอตัวหน่อยครับอ่ะเดี๋ยวคุณพยาบาลผมขอถุงมือหน่อยครับ
อันนี้ค่ะ
อ๋อครับผม
ไม่เป็นไรนะมึงทำใจดีๆไว้นะมึง
เดี๋ยวหมอขอตัวหน่อย เอ้าผมแค่ก็ปวดหัวนี่
หมอดูดีๆสิ
ตัวร้อน
หมอ
กินไม่ค่อยได้
หมอ
นอนไม่ค่อยหลับ
ไอหมอ
กระส่ายกระสับ
โอ้ยหมอไม่ไหวนะ
เฮ้ยเฮ้ยตามกูทำไมเนี่ย
เออแล้วทำไมอ่ะ
เปล่าหมอจะบอกว่าน่าจะบอกกันสนิทหมอน่าจะเก่งหน้ารอ
ตัวต่อหมอ
เออเอายังไงดีคุณผู้ช่วย
ทำอะไรก่อนสักอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะคุณหมอ
เออแต่
โอ้ยหมอจะมาตรงมาแต่อะไรเร็วเร็วดิ
โอ้ครับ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 มาเดี๋ยวหมอจะเริ่มเลยนะครับ
เร็วๆเถอะหมอ
เฮ้ยแป๊บนึงครับ เออ
ไอ้หมอมึงจะออกมาทำไมอ่ะเดี๋ยวเลือดมันก็พุ่งออก
เฮ้ย คุณจะไปอย่างนี้ทำไมแล้วเดี๋ยวมันโดนจุดสำคัญมันต้องออก
ไอ้หมอเอาเข้า
เออ
ไอ้หมอถ้าเพื่อนกูตายมึงจะรับผิดชอบไหม
แล้วถ้ามันตายแล้วคุณรับผิดชอบไหวไหม
เออมึงเชื่อหมอเหอะ
เออ
เอาเข้าไอ้หมอเพื่อนคนเนี้ยกูรักมากเลยนะเว้ย
กูก็รักมึง
ไม่เป็นไรหมอจะทำให้เต็มที่ที่สุดเอาออกเออ
ไอ้หมอถ้าเพื่อนคนนี้ตายอ่ะแล้วกูจะอยู่ยังไง
แล้วถ้ามันตายโรงพยาบาลกูอ่ะจะรับผิดชอบยังไง
กูก็ไม่อยากตาย
เอาออกก่อน
เอาเข้า
เอา
ไอ้หมอเอาออกเชื่อกู
เชื่อผม
เอาเข้าเอาโอ้ยสัตว์
พวกมึงอ่ะสองคนไปตัดสินใจกันก่อนไหมกูอะรอได้เฮ้ย โอ้ย
ถ้ามึงเก่งจริงเหรอเป็นบอกเองไหม
เออมึงจะทำอะไรก็ทำมาหมอ
ดึงออก คุณพยาบาลเดี๋ยวทำแผลได้เลยนะครับเดี๋ยวเอาเครื่องช่วยหายใจมาด้วยเดี๋ยวคนไข้จะไม่ได้สติอ่ะ
เรียบร้อยค่ะคุณหมอ
เออเดี๋ยวคุณพยาบาลไปเอาเครื่องช่วยหายใจมาให้ผมด้วยนะครับ
หมอคะแต่ที่เรามีอยู่นั่นคือเครื่องช่วยหายใจของสุนัขนะคะ
ฮะ ของหมาจะมาใส่ของคนได้ไงไอ้หมอมึงบ้าเปล่า
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงก็ที่เนี้ยมันโรงพยาบาลสัตว์
ฮะนี่มันโรงพยาบาลสัตว์เหรอ
ก็ใช่ไง
โอ้ยไอ้หมอแล้วมันไม่บอกกู
ก็หมอพยายามจะบอกคุณแล้วไง
มึงทั้งคู่ไม่ต้องเถียงกันมึงนั่นแหละทำไมไม่หัดดูดีๆดีนะหมอเขาไม่เอาประหลอดเสียบตูดหมามาเสียบปากกูเนี่ยโห